เวลา 11:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในการนี้พระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นธุรกิจจำนวน1คน แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจำนวน 1,519 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมน้อมนำพระบรมราโชบายตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการบูรณาการการเรียนการสอนการวิจัยร่วมกับชุมชนและหน่วยงานราชการเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอาทิน้ำตาลโตนดเข้มข้นห้วยกรดตะไคร้เศรษฐกิจโพงามจังหวัดชัยนาทโครงการพัฒนาการเรียนรู้ภาษาไทยด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนระดับประถมศึกษาในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท การพัฒนานักศึกษาให้มีทักษะ soft skill ด้วยโครงการวิศวกรสังคมในปีการศึกษา 2564 ได้อบรมนักศึกษาและบุคลากรจำนวน 1,280 คน ในตอนบ่ายพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจำนวน 2,795 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเสริมสร้างพลังปัญญาของแผ่นดินดำเนินโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยสู่ความเป็นเลิศเพื่อพัฒนาพื้นที่ภูมิภาคตะวันตกเชิงนวัตกรรมและเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์โดยพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษายกระดับอุตสาหกรรมเกษตรอัจฉริยะอาหารท้องถิ่นอุตสาหกรรมบริการและการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์